เป็นเจ้าภาพนะครับกฐินวัดเสือดาว วัดเสือดาวก็ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองบอนนะครับ
กฐินวัดเสือดาวนะครับวันนี้แห่รอบตลาดนะครับ
ที่ติดตามข่าวสารก็ได้เห็นวัดที่ มีหุ่นเปรตนะครับหุ่นเปรต วันนี้ก็เลยได้ นำ องค์กฐินนะครับมาแห่ในหนองบอนนะครับเผื่อมีผู้มีศรัทธาอยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี ก็จะทอดในวันพรุ่งนี้นะฮะ อาจจะทอดในวันพรุ่งนี้วัดเสือดาวนะครับไปเที่ยวกันได้นะครับวัดเสือดาวนะครับหมู่ที่4หนองบอนนะครับวัดที่มีหุ่นเปรตนะฮะสองตน นะครับวันนี้ อาจจะทอด ไปเที่ยวได้นะครับวัดเสือดาวนะครับตั้งอยู่หมู่ที่4บ้านคอแลนะครับตำบลหนองบอนนะครับ ไปสะดวกสบายนะครับท่านใดอยากจะ ร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมกันก็เรียนเชิญนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสครับ เคลื่อนตามมาเรื่อยๆนะครับ อนุโมทนากับทุกท่านนะครับเป็นเจ้าภาพที่นาเที่ยงนะครับ เดินมาสะดวกสบายเป็นวัดที่มีหุ่นเปรตใหญ่สองตนนะฮะ เชิญไปเที่ยวไปชมกันได้นะครับคืนนี้มีรำวงนะฮะมีรำวงชุดใหญ่ให้ได้ไป สนุกสนานกันนะครับมีภาพยนตร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวรถกำลังตามมานะครับรถแห่ อนุโมทนาบุญกับทางสภาสาธุชนคนทุกท่านด้วยนะครับ ส่วนขบวนแห่ก็กำลังแห่รอบ ตลาดสดเทศบาลตำบลบ่อพลอยนะครับ ตอนนี้ทางวัดยังขาดแคลน ทุนทรัพย์ในการก่อสร้างนะครับ ก็ส่ง อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับท่านใดต้องการที่จะ รับน้ำพระพุทธมนต์นะครับจากพระสงฆ์นะครับพระมหาประภาพระปัจจิโตนะครับมหาโอท่านก็นั่งอยู่ที่รถกุฏิองค์กฐินนะครับ ฝากเป็นน้ำมนต์ให้กับญาติโยมที่ต้องการที่จะนะครับงาน บุญกฐินปีละครั้งนะครับ เราร่วมกันทำนุบำรุงพระศาสนา